สวัสดีครับผมเด็ดดวง ป.พงษ์สว่างครับผม
ที่พลิกชีวิตลุงลุงช่วงพศไหนครับ
ก็ประมาณ 2530 ถึง 35 ครับ
ชั่วโมงนั้นไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับผม
ด้วยสไตล์การชกอะไรเป็นยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ มวยบู๊ครับเดินเตะขาต่อยหมัดครับ
ครับประมาณ weight ไหนครับ weight ที่เก่งที่สุดของอาจารย์ยุคนั้น
เวท ประมาณ120ครับ
ก็กลางๆไม่เล็กไม่ใหญ่
19 20ครับ ครับผม
มีตำแหน่งอะไรบ้างครับ ตอนแชมเปี้ยน รุ่นไหนมี
ชิงมา4 ครั้งก็แชมเปี้ยนแต่ไม่ได้
โอ้โหไม่มีวาสนาแชมป์เลยเนี่ย
ไม่มีวาสนาครับ
กับใครบ้างฮะจำได้ไหมฮะ
ชิง ผลัดเล็ก2 ครั้งครั้งแรกเสมอน่าชนะ ครั้งสองแพ้ชิงบุญนำ
พฤหัสเล็กสิทธิ์ชุนทอง
ครับ
บุญนำสอจารุณี
สจารุณีครับ
มีใครอีก
สังยุทธเทียนรันครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
นี่นะ
อ๋อครบ
ครับ
โอ้โหไม่มีวาสนาแชมป์
ให้จริงๆใช่ครับใช่
นะแต่ถือว่าต่อยกับระดับมวยที่ดังๆทั้งนั้นเลย
ครับเขาต่อยพวก หลังสวนโอเล่พวกนางขบวนพวกนี้ต่อยมาหมดครับ
กังวานน้อยอสิบลอย
ครับต่อยมาหมดครับ
โอ้โหค่าตัวสูงสุดอาจารย์ได้เท่าไหร่ยุคนั้น
150,000ครับ
โอ้โห150,000ยุคนั้นเนาะ
ครับผม
30 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็คงหลายแสนอ่ะค่าเงินอ่ะ นะ
แล้วเจอใครบ้างอาจารย์ ดัง
ดังหลังสวน ยิปปี้
หลังสวนโอเล่นางขบวนคฤหาสน์ วังจันทร์น้อย พวกนี้เจอมาหมดนะครับ
ก็แนวหน้าทั้งนั้นเลย
เจริญทรัพย์พวกอะไรนะครับเจอมาหมด
แล้วพอเลิกมวยแล้วชีวิตไปอยู่ตรงไหนมาอาจารย์หรือว่า
โอ้ยก็เลิกมวยก็แต่งงานครับก็ ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดครับ
ที่ไหน
อยู่ที่สารคามครับ
บ้านเกิดอาจารย์ไหม
บ้านเกิดอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
อ๋อบ้านเกิดอยู่ร้อยเอ็ด
แล้วเป็นไงมาไงได้มาอยู่พีเคอยู่นานยังครับอาจารย์
ก็ อยู่เกือบ ปีกับปีนึงแล้วครับปีกว่าๆแล้วครับมาอยู่พีเค
ที่ไอเสียแขกเป็นคนติดต่อไป
ครับผม
แล้วมา train อะไรยังไงให้นักมวยในค่ายบ้างครับ
ก็มาเทรน ต่อยหมัดเตะขาครับ
ก็ตามสไตล์ของอาจารย์เลยที่ถนัด
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ใครบ้างอาจารย์ที่ train ให้อะต่อยหมัดเตะขาเนี่ย
ตอนนี้ก็มีวัชรพล
กิจเพชร
วัชรพล
พวก
กิจเพชรนะ
นี้นะครับ พวกโชคดีพวกอะไรเนี่ยครับ
โชคดี
กิจเพชรอีกคนหนึ่งกิจเพชร
ครับ กิจเพชรใช่ใช่ครับใช่
นมเปรี้ยวได้ไหมนมเปรี้ยวได้ไหม
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวด้วยครับได้ได้ได้
เปรี้ยวด้วย
แล้วยังไงอาจารย์คิดว่าคือมวยยุคก่อนเนี่ยกับยุคปัจจุบันเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันต่างกันเยอะไหม
มันต่างครับต่างกันเยอะครับ
ยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนนี่ลูกปัดขาลูกอะไรก็ไม่มีครับ
ครับ
ก็มีลูกกระตุกหัวเหลี่ยมใช้เหลี่ยมเอาแต่ปัจจุบันนี่โอ้โห
มันเหมือนกับว่า มันเป็นการฟาวไหมแบบว่ายังไง
ผมว่ามันฟาวอะครับปัจจุบันนี่นะเขาไม่ว่าอะไรครับเดี๋ยวนี้ครับ
แต่กรรมการไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
แต่เมื่อก่อนเขาไม่นิยมทำกัน
ไม่ได้แล้วครับทำไม่ได้เลยครับ
อาจารย์พูดถึงความรู้สึกหน่อยครับที่พอเราเลิกมวยแล้วเนี่ยวิชา ที่มันติดตัวเราที่เรามีในสไตล์ของเราเนี่ย ยังมาเป็นประโยชน์มาถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรแบบเนี้ย
ครับก็อยากครับผมก็ นี่นะครับเราเลิกมวยไปแล้วแล้วก็อยากถ่ายทอดให้รุ่นน้องๆหลานๆเขาได้เรียนรู้ว่า สไตล์เราก็ต่อยแบบนี้
ครับ
ครับ
เตะขาต่อยหมัด
เตะขาต่อยหมัดครับผมใช่
เมื่อก่อนอาจารย์มีแฟนคลับแบบว่าอยู่ต่างประเทศอะไรบ้างไหม
ก็มีบ้างครับมีบ้างครับ
เป็นเหตุการณ์ยังไงครับเล่าให้ฟังได้ไหม
ก็
มันน่าจะประทับใจน่าดูนะใช่ไหมอาจารย์
นะ ครับก็ไปเคยไปสอนที่เกาหลีอยู่6 เดือน ก็มี พวกมีแฟนคลับมาก็ติดตาม มาอยู่ด้วยครับที่
คำว่ามวยไทยนี่มันยิ่งใหญ่นะอาจารย์นะ
ครับผมครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆ
ครับผม
อาจารย์ครับสมัยก่อนยุคก่อนเนี่ยตระกูลบอนไซนี่ดังมาก ตระกูลบอนไซนี่มีใครบ้างครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ยุคก่อนของผมมัน มีมหาดเล็ก มีผม
คือเป็นพี่น้องกันทุกคน
อ๋อมีทุกดอกไม้ป่าตุ๊กตาทองครับ
อ๋อที่เป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน 2 คน 3 คนครับ
แล้วก็ยุคก่อนเนี่ยค่ายมวย ป.พงษ์สว่างเนี่ยมวยดังเยอะมาก
ครับก็เยอะครับมีพวกโตโต้พวก ดวงสมพงษ์ดอกไม้ไฟพวกนี้ครับ
ครับดังมากนะยุคก่อนเนี่ยค่ายมวย ป.พงษ์สว่างเล่าให้ฟังหน่อยครับบรรยากาศในค่ายมัน คึกคักขนาดไหนเพราะว่ามีแต่มวยดังๆมวยค่าตาบุญแสง
บรรยากาศก็มีแบบพี่น้องนะครับติดตามกันมาแต่ส่วนมากจะเป็นคนอีสาน
ครับ
ก็ ติดตามตามสายเลือดมาครับ
ก็มีจ่าตุ๊เป็นหัวหน้าคณะ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้ค่าย ป.พงษ์สว่างยังมีไหมยังมีเหลือ
มีครับยังเหลืออยู่ครับเหลืออยู่มี ไอเด็ดขาดเฉียบขาดพวกมัจจุราชพวกอะไรเนี่ยครับยังเหลืออยู่ครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะเหมือนสมัยก่อน
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วอาจารย์มีใครบ้างไหมที่ติดสอยให้ตามมาจากต่างจังหวัดที่ทำเป็นมวยเราเองแบบนี้มีไหม
ตอนนี้ยังไม่มีครับไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ครับครับ
อ่ะโอเคฝากครับฝากมวยไทยกับคนรุ่นหลังนะครับ
ครับก็ฝาก มวยไทยครับ เป็นศิลปะประจำชาติไทยครับช่วยกันดูแลและรักษาครับถ้าใครสนใจเรียนวิชามวยไทยครับ มาที่พีเคครับผม ยินดีต้อนรับครับแล้วก็ฝากติดตามทางอัจฉรินมวยไทยครับผม